อันนี้เออตุ้ยขอถามนี่อันนี้มันเป็นของประเทศอิหยัง
แล้วก็มี A3X
3x 5x
อ่าเว้าเรื่องแบรนด์พวกนี้เนาะคิดคันว่าบางคนว่าเออเป็นของไทยของนั้นของนี้มันเขาจะตัวเนาะ
อืม
ซุมนี้เขาเอิ้นมาแบรนด์เป็นแบรนด์ระดับโลก
เออ
ทุกทุกทุกศูนย์ทุกทุกภาคทุกทุกประเทศแหละมีขายห้องฮับเบิด
NOMNAEM Channel ว่าซั้นว่าซั้นลุยเลย
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะมาต่อกันที่อ่าแม่ใหญ่ติ๋งแม่ใหญ่กรุณาเฮาเพิ่นสิเลือกโทรศัพท์พี่น้องแล้วก็เฮาสิมาถามเอื้อยตุ้ยว่าโทรศัพท์นี่ชาวลาวนี่เพิ่นมักใช้รุ่นใดแล้วก็เป็นหยังจึงว่ามักใช้โทรศัพท์ที่นำเข้ามาแต่ฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะมาถามนำกันแล้วก็มื้อนี้ซะแม่สิได้มาผ่อนโทรศัพท์ให้ซะแม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วมาเบิ่งว่างบเฮาสิมีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอยากให้เพิ่นใช้รุ่นดีๆแหน่ว่าเออซะแม่ว่าว่าจั่งใดก็อิหยังตกบ่แตกบ่แม่
อันนั้น อันนี้ อันนี้มีรุ่นได้แน่เด้เนาะแม่ค่ะโทรศัพท์นี่มีรุ่นได้แน่แนะนำให้แน
สบายดีเนาะ
่ โดยสบายดีเขาดอย
ลูกค้าอยากไล่แบบไรเด้
อันขอให้แม่ค่ะ แนะนำแน่ว่าทุกมื้อนี่เขาใส่รุ่นอีหยัง
โอ
เขากำลัง
้
โอ้แม่ค้าหน้าคุ้นเนาะเฮ้ย
นิยมอีหยัง
แบรนด์คนนิยม
อืม
โอ้บ่แม่นดอกจื้อคนผิด
เออจื่อคนผิด
เฮาก็มาเฮ็ดงานใหม่มื้อนี้
ชื่อหยังเด้นี่แม่ค้านี่
ซื้อเอาซุปซุปซุเร
ตาแดงบ่แม่นตาลำใช่ค่ะ ตาแดง
เฮาหันเห็นเขาโฆษณาหันแม่เฒ่าติ้งหันบ่จักดอกได้นี่เขานิยมรุ่นอีสังคู่มื้อนี่ปัจจุบันนี่
เนาะ เออ
อันเจ้าของห้าน
เออเดี๋ยวแนะแนะ
พี่เจะของห้านอยู่พี
พี่พี่พี่เจ้าของหานพี่
อันเจ้าของห้านอยู่
่
เออ
ไป
พี่บ่
แนะนำแน่
เอิ่นผู้ใด
โอ้
อันนั้นพนักงาน
อิหยัง
ว่าซั่น
แมน
เจ้าของห้านถามแหน่
รุ่นที่เขานิยมหัน มันแล้วแต่ลูกค้าว่าสิว่างเป่าไม้
บ่เขาโฆษณาใหม่นี่นะเขาว่าโยนใส่ฟ้าก็บ่แตก
โฆษณาใหม่
เขาสิผิดกันบ่แม่น
เขาต้มน้ำร้อนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นเขาโฆษณาเขาสิผิดกัน
ซัมซุง เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าสีเอารุ่นบี้บ่แตก
แม่นข้อยเห็นเขาโฆ
ทุบบ่แตกจะสิซื้อไปทุบหรือสิซื้อไปโทษ
บ่แล้วบักเทื่อข่อยดีใจเด้เทื่อมีอันผู้บ่าวโทรมาดีใจเทื่อมันหลุดมือหั่นเด
อิ๊ ว
เออ
แม่นบ่โอ้
้เออ
เออ
ว่าสันบ่มีหลายได
เออถ้าเรียนถ้าเรียนว่ากูไปก่อนถ้าเรียนว่า
มีวีโวป๊อปโป
Oppo
อีหยังอีกเคยหมูแม่นเนี่ย
บัดนี
Samsung
้
ซัมซุงเดียว
Realme
เออ
มีหรือมีเจ้า
แต่ว่าเขานิยมคุมื้อนี่มันหยัง
Tecno
Oppo บ่
อะไรแล้วแต่ปะนั้น
บ่ตัวซะแม่ว่าเว้าว่ามันบ่แตกก็ตุ้ยเอา
นิยมเบิร์ด
บ่ตกบ่แตกบ่
ให้เราเบิ่งแหน่ไปเออ
เออเออรุ่นหยังชื่อมัน
นี่ใส่เอื้อตุ้ยแล้วหาให้
เดี๋ยวสิให้รีวิวให้รีวิวเด้อ
อืม
ตกบ่แตกนี่มีนี่
เออ โอ้คักเว้ยเป็นกาหุ่นยนต์บ่นี่เอื้อตุ้ย
อ้าว
โอ้คักเว้ยเอื้อตุ้ยเทคโนเนาะมันเขียนว่าเทคโนซาปาร์ค
มีนี่เอาเอาตัวนี้ให้เบิ่งตัวอย่างนี่ก่อนเด้อสิเอาหน่วยให้เบิ่ง
เออเ
เออ
เอ
พิ่นหาตัวอย่างกล่องให้เบิ่ง
เออเออ
อมา
ก่อน
เบิ่งก่อน
นี่เออตุ้ยขอถามนี่อันนี้มันเป็นของประเทศอิหยัง
ก็มี A3X
3x 5x
อ่าเว้าเรื่องแบรนด์พวกนี้เนาะอ่าคันสิว่าเว้าเว้าคิดคันว่าบางคนว่าเออเป็นของไทยของนั้นของนี้มันเขาจะตัวเนาะ
อืม
ซุมนี้เขาเอิ้นมาแบรนด์เป็นแบรนด์ระดับโลก
เออ
ทุกทุกทุกศูนย์ทุกทุกภาคทุกทุกประเทศแหละมีขายห้องฮับเบิด เขาเอิ้นมาเป็นเครื่องศูนย์ตัวนี้ของแท้จากศูนย์โดดรับประกันให้
อืม อื อืม
มี Oppo Vivo แล้วก็ Samsung Realme เฮาทุก
อืม
ๆ อย่างอยู่ในห้างจะเป็นเครื่องศูนย์เบิด
บัดนี้บัดนี้ว่าสิถาม
บ่ว่าอยู่ประเทศไทยอยู่อยู่อ่าประเทศไรกะยาบ่ว่าจะเป็นแบบว่า
เออ เป็นเครื่องสูระดับโลกอืม
เขมรบ่เออเป็นลาวเป็นไทยเนาะ
โอ๊ย
แม่นไหมหมายความว่าแม่นจะขายเครื่องแบบเดียวกันเบิดบ่แม่นสิว่าเอออยู่ไทยเขาจะเฮ็ดเรื่องเขามาต่างได้แต่ว่าเฉพาะเฉพาะร้านเฮาจะเป็นแบบนี้
แม่น แม่น
จะมีศูนย์ไทยศูนย์ลาวเนาะ
แม่ค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าอยู่คืออยู่ห้านเนาะจะพิเศษอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าศูนย์ศูนย์เขามาแล้วเนาะศูนย์ลาวยังบ่ทันฮอดเพราะว่าศูนย์ไทยจะมาก่อน
อืม เออ
แต่ทางห้านเฮานี่ก็รับรับไปรับอยู่ศูนย์ไทยเขามาให้ก่อนโลด
รับเขาเอิ้นว่ารับจอง ว่าซั้นซะรับจองให้
แม่น จะไหลจะไหลส่วนแบบพิเศษว่าไหลใส่ก่อนหมู่ว่าสิซะ
เออมันน่ะ เอื้อตุ้ยข้อยว่าสิถามอยู่ท่านผู้ชมเขาอยากรู้ว่า เป็นหยังแบบว่าคนบ้านเรานี่จั่งว่ามักใช้เครื่องแบบนำเข้ามาแต่ไทยอิหยัง
อ่าความคิดของเขาเจ้าเนาะหนึ่งมาไทยอ่าเป็นประเทศที่ว่าเจริญกว่าบ้านเราอยู่แล้ว
อืม
ไอ้ความคิดของของลูกค้าหลายคนจะเข้าใจว่าเครื่องไทยจะดี จะดีกว่าเครื่องอยู่ลาวที่จริงแล้วถ้าเป็นพวกแบรนด์นี้แบรนด์เขาเอิ้นว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำ
อืม
Oppo Vivo Samsung พวก Realme หยังนี่บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวหรืออยู่ไสก็จะเป็นเกรดเดียวกันเบิด
เออ อืม ๆ
ต่างแต่ว่าจะนำเข้าเบื้องไทยบ่
เออ
ไทยนำเข้าไปประเทศไทยลาวนำเข้าไปประเทศไทยลาวแต่ว่าจะเป็นอันนี้เดียวกันเบิด
เออ เว้าง่ายง่ายว่าหากแต่ว่าบางบางคนก็ว่าบ่ทันใจก็อยู่ไทยส่วนหลายนี่ศูนย์ทางไทยอิหยัง
อืม
เขาจะเข้าก่อนแม่นเพราะว่า
ก็ตามเพิ่นสิมาก่อน คือรุ่นนี้นี่ก็มาจากประเทศไทยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออ บัดนี้คันสิเว้าแล้ว
บัดนี้คนนิยมซื้อยี่ห้อใดหลายที่สุดเจ้าสังเกตว่า
คนนิยมนี่อ่า คนนิยมนี่บ่จะเป็น
อืม
สามแบรนด์หลักๆนี่แม่น Oppo Vivo และก็
สามแบรนด์
Samsung
อ๋
เออ
แต่ว่าแบรนด์ Realme นี่ก็ก็คนก็นิยมคือกันแต่ว่าอันแบรนด์ที่ว่าหลักๆแม่นที่ที่ขายหลักๆเลยแม่น
อ น้อยกว่า
Oppo Vivo แล้วก็ Samsung
บัดตัวนี้นี่ก็ตุ้ยการกะนี่แม่นแม่น
อืม
ตัวนี้นี่เป็น
ยี่หยัง
Tecno ค่ายเดียวกับ Huawei
โอ้ค่ายเดียวกันกับ
แต่กี้เป็น Huawei แต่ว่าเพิ่นเป็น Tecno ออกมา
คักๆไปพี่น้องเด้อคักไป
แล้วก็จะมีแบรนด์น้องใหม่ก็เป็น Honor ที่เราว่า Honor นี่ก็พวกใหม่ล่าสุดนี่ก็จะเป็น
เออ มามาพี่น้อง
มาหัว
ตัวนี้
โอโน่ตัวซะเจมองแกงหั่นบ่เอิ้นตุ้ย
โน่
อ่าตัวนี้แมันวีลงขี้ตมคลิปล่าสุดของเพิ่น
เออเออเออ
โอ
ตัวนี้
วี่
้
ราคาก็บ่แพง
ลงขี้ต้มวี่ลงขี้ต้มก็บ่แตกพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้
ซาไปเสื่องอยู่นอกแท้น้อบาดนี่
ตู้เพิ่นอยู่พี่เด้
เฮาเอาปะไว้มันถูกแดดบ่เป็นหยังบ่
อ่าตัวนี้นี่แดดบ่แดดหันคือก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามันก็บ่แม่นเฮาบ่ได้คิดว่ามันสิว่าอันนี้เพราะว่าเฮาก็มีระบบป้องกันอยู่
มันก็บ่ได้ถือแรงเนาะ อืม
เออ
ว่าเออมื้อนี้แดดมาแล้วนะนี่เฮาก็อันนี้แม่นเฮาจะบ่ได้ให้ตากแดดโดยตรง
แล้วก็บังไว้
เออ โอเค
มามาเบิ่งโตเนาะบัดนี้
หน้าร้านก็กว้างขวางเนาะสาวกี้บ่สนใจดาวบ
โอ้ยแม่ยายติ๊ง่ดีใจสิได้โทรศัพท์รีวิวอย่างใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นรุ่นไลเฮาให้รีวิวรีวิวไล
กี้บ่สนใจบ่
บ่มีอันนั้นได้เงินเดือนดาวได้อยู่บ่
เบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ดาวได้ดาวได้
แล้วแม่มักตัวไร
อีติ้งนี่ก็ดีใจแล้วก็
เบิ่งก่อนแม่เบิ่งก่อนเออเฮ้ยใจเย็นๆ
เออเบิ่งก่อน เออบัดนี้ก็ได้สิมาให้อ่
สิได้เครื่องมาแต่
สาวป๊อปสตาร์เพิ่นดาวให้แต่ว่าเจ้าของห้านนี่สิให้ดาวหรือบ่เนาะก็บ่ทันได้ให้คำตอบเนาะแต่ว่าแม่ตาติ้งว่าขอดาวแหน่ได้บ่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ราคา
นี่เจ้าของร้านว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ยตุ้ยว่าเราบ่ได้มีร้านร้านใหญ่โมบายนี่บ่ได้มีระบบผ่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเรานี่นโยบายให้เราพิเศษเนาะพี่น้องเนาะนโยบายให้แม่ยายติ๊งนี่พิเศษเด้อพี่น้องเด้อจังได๋สิว่าอ่านเห็นคลิปแล้วก็จั่งก็สิมาแห่มาผ่อนเนาะพี่น้องเนาะเอออันนี้นี่แม่นว่าให้ซะแม่เนาะซะแม่อยากได้ใหม่ว่าซั่นซะเออโอ้คือค่ะยังยังเด้อยังบ่ทันเลือกว่าตัวใดพี่น้องให้เอื้อยตุ้ยเบิ่งก่อน
เออเห็นคลิปสิว่ามาดาว เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งอันนี้
อืม
มักตัวไรมาสิ
เอาซะแม่เลือก
เออให้แม่เออแม่เฒ่าเลือกก่อนลูกแม่เฒ่าเลือกก่อนตัวนี้
ซะแม่เลือกก่อนเนาะพี่น้องว่าตัวใดเนาะ
เออพอเลือกก่อนเนาะอันนี้ อันนี้อันนี้มันอีหยังอันนี้
ตัวนี้มัน A5X Oppo
ตัวนี้แม่นเราเว้าไปแล้วเนาะ
เออ
ตัวนี้มัน Honor Honor ตัวนี้
เออเออ
โอ้ตัวนี้ตัวการ์ตูนคัก
มันอ่า Tecno ตัวนี้
ตัวนี้
ได้นี่แม่
Spark สามสิบสี่
ตัวนี้อ่า สสไปเดอร์แมนของอันนี้บ่
สไปเดอร์แมนเออทราน
เออจะเป็นของ
อ่า Transformer
ฟอร์เมอร์
เออเออเออ
ใส่แม่ โอ้เออ
อยากเบิ่งตัวนี้บ่ได้ขายให้เบิ่ง
เออเออเออเอาเบิ่งเบิ่งตัวนี้แน่นางคือสีต่างหมู่เนี่ย
มาเดี๋ยวเฮาขาย จะ
เออ
อันนั้นโดนอนี่เนาะจีกศพให้ใหม่ๆเด้อเนาะแม่เฒ่าติ้งเรามามื้อนี้
เออเออเออเอา
เออ
เออ
พิเศษจีกศพให้แม่เฒ่าติ้งเราเบิ่ง
เพราะว่าตัวนี้มันมันหลายหลายตัวนี้มันมีหน่อย
เออ
ตัวนี้ก็นิยมวัยรุ่นก็นิยมผู้เฒ่าก็นิยม
อืม มันไหวอีกได้เนาะเว้ยตุ้ยเนาะ
ทนทาน
อุ้ยกล่องงามแท้เฮ้ยกล่องนี่เป็นตาเอามืออะเนาะพี่น้องเนาะงาม
เออเอามืออนำได้เว้ย
ตัวไหนจักจักยิกตัวนี้ก็ตุ้ย
ตัวนี้แรมสี่ร้อยสิบแปด Spark สามสิบสี่ตัวนี้กันตกกันน้ำ
128 เออพอดีเนาะซ้ำอีแม่ใส่เนาะ เอาวิแม่
ตกบ่แตกตัว
โอ้
บาทนี่เฮ้
นี้
บ่แล้วบ่มีแต่กระ
ย
อ้าว
แพงเพิ่นน่ะเนาะ
เว้าเรียนนะเออไปได้ไรมากบ่เฮ้ยเอา
เออ
ตัวนี้จะเป็น
จับให้แน่กี้
โอ้สีเออถูกใจแม่เฒ่าเพราะว่าแม่เฒ่ามักสีดำ
เครื่องศูนย์ เป็นเครื่องศูนย์ตัวนี้มีอะไรห้องฮับตัวนี้
เออ อืม ตัวนี
เครื่องศูนย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันให้โลด
้ตัวนี้
หน่วยเก่าเจ้าอยู่ใส่แม่
นี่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 เอาเอาบีบเบิ่งนี่มันมันมันหลุด
เออ นี่หน่วยเก่าเพิ่น หน่วยเก่านี่ซื้อให้หลายปีแล้ว
พี่เลิกเนาะ
พี่น้องหน่วยเก่านี่
เออประมาณสี่ปีเขา
สี่ปีเขาแล้วอัน A หนึ่งสองเพิ่นเฒ่าแห้งแล้วเพิ่นอยากเปลี่ยนเนาะพี่
เทาแล้วเพิ่นเทาแห้งแล้ว
เฒ่าแบบไม่เฒ่าเลยเด้อ
น้องเนาะ อืมเอา
ปานไอโฟนเนาะ
อะ
งามตัวนี้
เออ
เปิดเครื่องอยู่พี่
เปิดเปิด เปิดอยู่วันใดแหละ
ลูกค้าซุ่มนี่นี่พี่ลึกร้ายเนาะซ้ำสิซื้อค่ะว่า
พี่ดึกลาย ก็ธรรมดา
โอ้ยเธอจื้อก็เลือกก็เบิ่งก่อนได้แล
แถมติดหนี้พร้อม
กองนี้ก็
้วติด
อีก
งามเลยเนาะ
หนี้ก็ก็พอติดหนี้อีกแล้วเนาะมื้อนี้จักเพิ่นสิให้ติดหรือบ่
นิดหน่อยเห็นไทยเอาบ่ได้ใส่
ฮัลโหลแห้งแม่เพิ่นเบิ่งมากแห้ง
เนาะแม่เฒ่าก็ แม่เฒ่าก็จักเพิ่นสิให้ติดหนี้หรือบ่ติดก็สิซิมๆเอานี่แหละ
ลองตีฮัลโหลเบิ่งแม่ฮัลโหลฮัลโหล
นะ
ฮัลโหลเบิ่งงามบ่เออให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหลฮัลโหลอ้าว
เฮ้ย
เปิดเครื่องแล้วบ่
นะคะก็เปิดนะคะก็เปิด
เปิดแล้วเอาผู้ใดสิโทรหาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดหยังเฮ้ยความหมายว่าตีฮัลโหลฮัลโหลเอาเบิ่งนี่ ทีนี้พี่น้องสะรุ่นนี้เด้อนี่สปาร์ค
เออ
34เนาะให้เพิ่นใส่เนาะมี
ตัวนี้
มีแต่
ทุกคนว่ารุ่นนี้ดี
สองแปดเก้าเก้าตัวนี้
เออมีแต่
บ่พี่น้องในราคา2ด่าน2 แสน
มีแต่เอาหูกมาแล้วเขาให้อา
2ด่าน
สองแสนอืม
2 ด่าน2 แสน 99พันกีบ2ด่าน3 แสนเนาะว่า
เออมันบ่ยากหรอกตัวนั้นเดี๋ยว
สองล้านสาม
ซั่นซะ
เปิดตัว
ซึ่ง
แสน
มือ
ซื้อให้เพิ่นสุดก่อนหันแม่น2ด่าน9แสน99พันพี่น้องซัมซุงแต่ว่าซัมซุงมันทนอีดีตัวนี้นี่ก็สิทนคือกันเพราะว่ามันมาใหม่เนาะตุ้ยเนาะ
ตัวนี้มาไม้แข็งแห้งทนทาน
แม่นแข็งแรงทนทานแล้วว่าตกก็บ่แตกพี่น้องทนคือเจ้าของหาทนคอนทนคือผู้ใส่พร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮ้ยตั้งค่าจังไดนี่บัดนี้
ทนคือเจะของหานี่แหละ
อ่าเนาะพี่น้องตอนนี้กา
กะแป้ง
แม่ยายติงอะแม่ยายติงสิได้เอามาโซ่ในที่โทรศัพท์หั่น
ให้ไงละแป้งให้ก่อนจังเอาเมื่อ
โอ้ได้กินแนวไหนมันสิเบิด
มันบ่สะดวก
กับผู้นั้นมาผู้นี้เอาไปโหลดจากสองสามสองเอาไปไปจ่ายเขาหันตี
เออ โอ้เราเบิ่ง TikTok อย่างไงพี่น้อง
เออตัวเก่าหันไอ้ใหญ่แล้วแป้งก่อน
อ้าว เฮ็ดจังไรลูกเต้าซื้อโทรศัพท์ให้แล้วก็สิเมื่อขึ้นรถเลย
อะก็ดีใจแหละเนาะก็ดีใจแหละเนาะนี่นะได้เด้อเด้อได้เด้อเด้อ
เออ
FC เอ
บ่ได้กินอ้ยู่แต่ว่าเบิด
ย
กันยังมาผู้ได้มาผู้ได้ก็อยากลองก็ให้เขา
เออสาวป๊อป สาวป๊อปสตาร์ซื้อให้ได้เด้อโทรศัพท์นี่เด้อ
ผ่อนผ่อนผ่อนก่อนผ่อนเอ้ยตุ้ยจักหาหกงวดเนาะพี่น้องเนาะ
เอียนะ
เออ
จ่ายเพิ่นก่อนหนึ่งพัน
ตัวสีท่วง
ให้
บาท
ล่า
เอ้ยตุ้ยแป้ง
พี่น้อง
วงล่าของวง
ให้เลยให้เราจังเอาเมื่อเออเออ
จ่ายเพิ่นก่อนหนึ่งพันบาทเนาะแล้วก็สิให้หน่วยเก่าหันแม่นให้เอ้ยตุ้ยเราแป้งให้เด้อพี่น้องมื้อนี้กะ
ช่วงนั้นเขากินอันนั้น ช่วงนั้นเขากินไอ้สังเขากินน้ำยาเขาเรื่องพวกกินของ
ขอขอบใจเจ๊ตุยนำเนาะพี่น้องเนาะหาดใหญ่โมบายเด้อพี่น้อง
ขอขอบใจหันใหญ่โมบายเด้อที่นโยบายให้แม่ตา
เออผากมาอูผู้คนมาโน
นี่คนเดียวมันแหละ
ติงเด้อ
เขาเอิ้นว่าพิเศษมีสิทธิพิเศษ
เออพิเศษสิทธิพิเศษให้แม่ตาติงขอบใจหันใบโมบายผู้ได้มากกับแวซื้อแวอุดหนุนเด้อนับแต่ละค่ะล้านหาแสนเก่า
เออ เออ
ไป
เก่าพัน
เว้ากับผู้ใด
หอมดูกหอมเต่าเพิ่นก็บ่หอมเลยพี่น้องเพิ่นก็อยาก
พี่กล้องอยู่พี่ย่ายกล้องอยู่
เออ
จูบแต่โทรศัพท์เด้ออยู่บ่จูบดูกหอมดูกเนาะเพิ่นดีใจแฮง
พี่ โมเมนเสียไปแซดกับผู้บ่าวเด้
เออ
เอ้ยแซดกับแซ
อ
แม่น
ดโดดแหล้วคันมีผู้แซด
เออ
เออ
ยานแต่บ่มีผู้แซดนี่แหละ
จนมืดพี่น้องมาซื้อโทรศัพท์จนคำว่าสันซา
แม่นพี่น้องจนค่ำจนมืดมื้อนี้ก็ถือว่าคันสิเว้ารวมๆแล้วเนาะคือซะแม่นี่ก็ไลโทรศัพท์ไปแล้วนี่ก็ซ้ำว่า
อันเด้อ
อ่าเดี๋ยวก็เอื้อตุ้ยคือเอื้อตุ้ยเว้าแหละส่วนหลายโทรศัพท์แม่นนำเข้าจากฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่านำเข้าจากไทยก็ดีมาทางลาวเฮาเองก็ดีหรือว่าร้านใดก็ดีก็ดีนำกันเบิดแต่ส่วนใหญ่หั้น
ใส่ซื้อหยังเฟซบุ๊ก พ่อยังก็
แม่นว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆจะออกมาทางฝั่งไทยคนลาวก็เลย
พ่อที่ปนุสินเนาะ
มักที่จะสั่งจองหรือว่าซื้อของมาจากประเทศไทยมันก็เป็นแนวดีว่าซั่นซะพี่น้องมันก็เป็นดีญ้อนว่า
บ้านเฮาก็ดีอยู่ไทยก็ดี
บ้านเฮาก็ดี เออ หลายคนก็มักถามว่า เจ้านายก็สิว่าโอ้ของอยู่ลาวบ่ดีมีแต่ของไทยดีก็ดีนำกันเบิดแต่ว่าความสะดวก
เออก็ดีกว่าบ่ใส่
ว่าอยากเออถ้ามั่นใจ
สบายแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนความมั่นใจของแต่ละคน แต่สำหรับเอื้อตุ้ยนี่เราเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์นี่ก็คุณภาพคือกันสิมาทางใดก็คุณภาพคือกันเด้อพี่น้อง เออ ว่าซั่นซะ
ลูกค้าก็มาซื้ออันนี้
มื้อนี้ลูกค้าก็มาซื้อของเพิ่นดุนหยังเอื้อตุ้ย
โฮโน่ X5B ตัวนี้
ตัวนี้ก็วีตกบ่แตกคือกันบ่เฮ้ย
ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวธรรมดา
ว่าสิร้อยเอาแก๊ส
ตัวนี้เป็นตัว
ก็ใส่ดีอยู่
โทรศัพท์ซะตุยบ่มีตัวมีบ่มีตัว
เออ
มันมีอยู่หา
ใด
โอเคเนาะ
บ่มีดุนสัน ขอบมกขอบใจสำหรับการรับส้มเด้อ
น้องเด้เอเด้
เลย
ขอบพระคุณหลาย ๆ
โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้เราก็สองเมนูเราก็สามเมนูเราสิขอตัวลาไปก่อนเด้อ
อ่าขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาอุดหนุนหันใหญ่โบบายเด้
เออ
อ นับแต่ราคาหาหนึ่งล้านหาแสนเก้าสิบเก้าพันกีบขึ้นไปเด้อมักอีหอได้มักอันนั้นรุ่นได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อ
ฝาก โอเค โอ้โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เด้อ
กดแชร์กดกระลิ่งกิ้งกิ้งให้สองสามเมนูเข้าในเด้อตาดำซาวเราวไต่ NOMNAEM Channel โอ
แล้วก็
แม่
เค
ขอบพระคุณเสื้อ FC เพิ่นให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ NOMNAEM Channel
แม่ แม่ค่ะว่าเมื่อไม่ไหวแน่
เออเจ็บหัวแม่ค่ะ เจ็บหัวแห้งแล้ว
เจ็บประสาทฝ่าเมื่อสามแม่ลูก
โอ้ยเออโอเค พี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย